การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะตัดกระแสไฟฟ้าส่งข้ามไปยังฝั่งจังหวัดเมียวดีของเมียนมาจำนวนสองพื้นที่หลังคู่สัญญาหมดสัมปทานนะคะก็ทำให้พื้นที่รัฐกะเหรี่ยงซึ่งเป็นเมืองใหม่ของกลุ่มทุนจีนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ค่ะก็มีการข่มขู่นะคะตอบโต้ที่จะปิดท่าข้ามธรรมชาติฝ่ายไทยต้องจัดชุดลาดตระเวนตลอดแนวชายแดนค่ะอันนี้เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะลาดตระเวนพื้นที่ท่าข้ามธรรมชาติตลอดแนวชายแดนไทยเมียนมาแล้วก็รอบพื้นที่ด่านพรมแดนถาวรด้วยความเข้มงวดค่ะหลังจากเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะมีการตัดกระแสไฟฟ้าที่จำหน่ายข้ามไปยังจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาสองจุดนะคะก็คือที่เมืองชเวโกโกฝั่งตรงข้ามกับบ้านวังผาตำบลแม่จะราวอำเภอแม่ระมาดนะคะแล้วก็เมืองเลเกกออยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านแม่กุท่าสุงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งพื้นที่ทั้งสองแห่งนี้กำลังสร้างเป็นเมืองใหม่ของกลุ่ม ทุนสีเทาโดยพื้นที่ทั้งสองแห่งนะคะอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า บี จี เอฟ แต่ทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะมีการเตรียมรับมือด้วยการใช้เครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าสำรองปั่นไฟแทนแต่มันก็ไม่เพียงพอเพราะว่าเมืองมันก็ใหญ่อยู่ก่อนจะมีการตัดไฟมีรายงานด้วยนะคะว่ากลุ่มกองกำลัง บี จี เอฟ ขู่จะปิดท่าข้ามธรรมชาติซึ่งใกล้กับด่านพรมแดงเพื่อเป็นการตอบโต้ค่ะ
สถานการณ์ล่าสุดเมื่อเช้านี้ด่านพรมแดนถาวรแม่สอดทั้งสองแห่งกับท่าข้ามสินค้าธรรมชาติยังคงเปิดตามปกตินะครับก็มีประชาชนจากทั้งสองฝั่งรอเดินทางข้ามชายแดนเพื่อค้าขายกันเหมือนทุกวันท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยและการตรวจตราอย่างเข้มข้นของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงซึ่งการจำหน่ายไฟฟ้าปัจจุบันผ่านบริษัทที่ได้รับสัมปทานจากรัฐบาลเมียนมาครับโดยมีการดำเนินการในพื้นที่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมามีจุดส่งไฟฟ้าในไทยสี่จุดหมดระยะเวลาสัมปทานแล้วและยังไม่มีการต่อสัญญาสัมปทานแต่จุดที่ยังจ่ายไฟอีกสองแห่งคือจุดบ้านห้วยม่วงกับจุดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองที่อำเภอแม่สอดสองจุดนี้ยังคงมีการจ่ายไฟฟ้าข้ามไปยังจังหวัดเมียวดีตามปกตินะครับ
เรื่องนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้การได้รับรายงานมาแล้วนะคะว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้งดจ่ายกระแสไฟฟ้าข้ามแม่น้ำเมยในพื้นที่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาตรงข้ามชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนื่องจากไม่มีการต่อสัมปทานไฟฟ้าระหว่างกันซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องภายในประเทศเมียนมาไม่กระทบกับคนไทยส่วนจะมีการส่งกระแสไฟฟ้าอีกครั้งเมื่อไหร่อันนี้ขึ้นอยู่กับทางการเมียนมาจะแจ้งเรื่องของการต่อสัมปทานหรือขึ้นอยู่กับการประสานกับกระทรวงการต่างประเทศค่ะ